อาณาจักร สามสิบ ไร่ ‘น้องพลับ จุฑาภัทร สู่ผู้บริหารร้อยล้าน คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องอยากปรึกษาคุณครูครับ เชื่อว่าแฟนเพลงยุค เก้าสิบ น่าจะรู้จักกันดีว่าเพลงนี้นั้นเป็นเพลงดังติดหู ที่แจ้งเกิดศิลปินเด็กอย่างพลับจุฑาภัทร เหล่าธรรมทัศน์ ในช่วงนั้นเรียกได้ว่าเด็กคนนี้โด่งดัง เป็นที่จับตามองของวงการบันเทิงอย่างมาก เนื่องจากด้วยความน่ารักสดใสตามสไตล์เด็กและมีความสามารถในการร้องเพลง และด้วยการเติบโตตามวัยเส้นทางของอดีตนักร้องเด็กดาวรุ่ง ได้ผันเปลี่ยนมาเดินตามความฝันด้านการศึกษา และห่างหายไปจากวงการบันเทิงพักใหญ่ จนเมื่อไม่กี่ปี จนเมื่อไม่กี่ปีมานี้ ชื่อพลับจุฑาภัทรได้กลับมาอีกครั้งในหน้าข่าวบันเทิง หลังจากหนุ่มคนนี้โตเป็นหนุ่มหล่อที่หากเทียบเขาโครงเดิมน่าจะยังจำกันได้อยู่ ซึ่งตอนที่หายจากวงการเจ้าตัวก็ได้ไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศ จนจบระดับปริญญาโท ที่มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ด สาขาบริหาร และกลับมาดูแลธุรกิจของครอบครัวที่กาญจนบุรีนั่นเอง โดยปัจจุบันนั้นหนุ่มพลับคืนแท่นเป็นผู้บริหารรีสอร์ทสุดหรู หลังกลับมาช่วยงานของครอบครัวในจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นธุรกิจระดับร้อยล้านกับโรงแรมเทวมันทรา รีสอร์ทแอนด์สปา ตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมโคโลเนียลในสมัยรัชกาลที่ ห้า ซึ่งโดยได้แรงบันดาลใจมาจากพระราชวังบางปะอิน พระราชวังมฤคทายวัน และบ้านพิบูลธรรม เรียกได้ว่าครบเครื่องทั้งความรู้ความสามารถหน้าตา โดยปัจจุบันน้องพลับโตเป็นหนุ่มวัย ยี่สิบแปด ปีที่ดูดีมีความหล่อเท่ smart ไม่เบา แถมโปรไฟล์ยังเลิศมาก หลังจากเจ้าตัวฝากผลงานวัยเด็กไว้ในวงการบันเทิงไทย เจ้าตัวก็มุ่งตั้งใจเรียนไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกา เรียน high school ที่สถาบันฟิลิป เอ็กเซเตอร์ รัฐนิวแฮมป์เชียร์ และจบปริญญาตรีสาขาคณิตศาสตร์เศรษฐศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบีย จากนั้นน้องพลับก็กลับมาช่วยงานธุรกิจโรงแรมของครอบครัวพร้อมกับงานที่เป็นที่ปรึกษาที่บอสตัน คอนซัลติ้งกรุ๊ป และเป็นผู้จัดการทั่วไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพก่อนจะบินไปเรียน เอ็ม บี เอ และสำเร็จการศึกษาในช่วงปีที่ผ่านมา เจ้าตัวจึงรีบเดินทางกลับมายังประเทศไทย